สวัสดีครับ วันนี้อยู่แอดมินริมเช่นเคยนะครับผมสำหรับซีรีส์คันตกกุ้งนะครับ อันนี้จะเป็นตัวคันตกกุ้งซีรีส์คันตกกุ้งคันที่สองนะครับผม ก็จะเป็นไททันเหมือนเดิมนะครับ แต่จะเป็นรุ่น เอช สามสิบหก นะครับผมตัวนี้นะครับจะทำเลียนแบบเหมือนลายไม้ไผ่นะครับ มีความคลาสสิกนะครับผม เดี๋ยวระยะเนี่ย หนึ่งจุดแปด เมตรเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาแกะดูภายในกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมราคา แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม สเปคเขานะครับ ยาว หนึ่งจุดแปด เมตร น้ำหนัก ยี่สิบแปด กรัมนะครับ ข้างในก็จะมีถุงผ้าให้เช่นเคยนะครับผมถ้าเป็นงานไททันนะครับ มีถุงคันเก็บกุ้งนะครับผม ตัวคันนะครับ ก็จะเป็นคันที่ทำเลียนแบบไม้นะครับผมเป็นลายไม้ สวยงามนะครับผม ตรงจุกปิดนะครับ เป็นไม้นะครับ อันนี้เป็นไม้เลยนะครับผม แต่ตรงนี้จะเป็นตัว ไฮคาร์บอนนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้ส่วนด้ามจับเนี่ยจะเป็นเหมือนเส้นใยไฟเบอร์ครับผมถักกันนะครับทำเลียนแบบหวายนะครับ แต่เป็นเส้นใยไฟเบอร์ นะครับ น้ำหนักเบานะครับ ยี่สิบแปด กรัม จะเบากว่าตัวแรกนะครับ เพราะตัวแรกจะเป็นเวท เอ็ม นะครับ แล้วด้ามเขาจะเป็นอลูมิเนียมนะ อันนี้จะเป็นด้ามด้ามไฟเบอร์นะครับผม ตัวจุกก็จะเป็น เป็นอลูครับผม ตัวจุกเป็นอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมแกะให้ดูกัน สำหรับคันนี้นะครับ จะเป็นเวท L นะครับผม ก็เป็น light action นะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสพอารมณ์ในการตกนะครับ จะไม่ตึงมากนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวจะดู action คันนะครับ จะลงประมาณนี้นะครับผม นี่ครับ ลงยันโคนนะครับ ตัวนี้ โคนก็ลงนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบเสพอารมณ์ในการตกกุ้ง ประมาณนี้ครับผมสำหรับใครที่สนใจ คันไททันตัวนี้นะครับ สามารถ inbox เข้ามาหาแอดมินทางเพจได้เลยนะครับผม หรือจะกดสั่งใน TikTok ก็ได้นะครับ มีหลายช่องทางนะครับผม ยังไงวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ